เดี๋ยวผมจะชิมเปล่าๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกรสชาติไส้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาทำเมนูของทอดนะครับ รวมถึงเป็นของกินเล่น ซึ่งต้องบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยผมชอบกินมากๆ นั่นก็คือเมนูปอเปี๊ยะทอดนะครับ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเราจะมาบอกวิธีการผัดไส้ยังไงนะครับ ให้ไปห่อแล้วเนี่ยนำไปทอดเนี่ยตัวแป้งนะครับกรอบได้นานนะครับ ตัวแป้งไม่แฉะนะครับ ซึ่งมีวิธีการทำเนี่ยง่ายมากๆครับ แต่ว่ามันต้องมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับครัวบ้านสวนทวีนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไร หรือว่าอยากให้ผมบอกทริคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับเริ่มจากเดี๋ยวเราจะมาผัดตัวไส้ของปอเปี๊ยะก่อนนะครับ วัตถุดิบแรกที่เราต้องมีนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นหมูสับติดมันนะครับผสมกับ หมูเด้งนะครับสำหรับใครไม่ชอบหมูเด้งนะครับใส่แต่หมูสับอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้หมูเด้งอย่างเดียวก็ได้แต่ว่าผมแนะนำให้ผสมทั้งสองอย่างนะครับก็จะได้ความอร่อยนะครับถัดมาก็จะเป็นสามเกลอนะครับหรือว่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับจะเอาไปตำหรือว่าจะเอาไปปั่นก็ได้นะครับถัดมาก็จะเป็นวุ้นเส้นครับวุ้นเส้นนี้ก็เอาไปแช่น้ำนะครับแล้วก็เอามาตัดให้เส้นมันสั้นลงนิดนึงนะครับถัดมาก็จะเป็นกะหล่ำปีซอยนะครับแล้วก็แครอทซอยนะครับเราเริ่มผัดนะครับเริ่มจากใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟเลยนะครับ จากนั้นพอน้ำมันเริ่มร้อนผมจะใส่หมูเด้งกับหมูสับลงไปก่อนนะครับ ผมยังไม่ใส่รากผักชีนะเพราะว่าผมต้องการผัด ไล่น้ำตัวหมูออกก่อนนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็พยายาม บี้ๆให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จากนั้นพอหมูมันเริ่มสุกนะครับ ผมก็จะเติมน้ำมันลงไปอีกนิดนึงนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปนะครับ ผัดให้รากผักชีกระเทียมพริกไทยของเรานะครับมีกลิ่นหอมเลยนะครับ พอรากผักชีกระเทียมพริกไทยของเรามีกลิ่นหอมนะครับ ผมจะใส่แครอทกับ กะหล่ำปีซอยลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับด้วยผงปรุงรสนะครับอันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับแล้วแต่นะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะครับ สังเกตว่าตอนนี้มันจะยังแบบมีน้ำอยู่นะครับ ให้เราผัดจนน้ำมันแห้งนะครับ แล้วก็ผักนิ่มนะครับ ก็ให้เราชิมรสดูนะครับ ไม่ต้องแบบ เค็มมากนะครับ พอผักเริ่มสุกแบบนี้นะครับ ผมจะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ตัววุ้นเส้นอันนี้ก็จะช่วยแบบว่าดูดตัวน้ำที่มันอยู่ใน ผักต่างๆเข้าไปนะครับทำให้ไส้ของเราแห้งนะครับ แต่ถ้าใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วแบบผัดแล้วมันยังไม่แห้งนะครับ ให้ผัดจนกว่าตัวไส้มันจะแห้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปห่อแล้วมันจะแฉะนะครับ พอผัดจนได้แบบนี้นะครับ เราก็จะ นำไส้นะครับ พักไว้ให้มันเย็นสนิทก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ดังนั้นพอไส้ของเรานะครับ เย็นแล้วนะครับ ให้เรามาเตรียมแป้งนะครับ วันนี้ผมใช้แผ่นแป้งสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ เนี่ย เป็นแบบแช่แข็งนะครับ ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ เป็นแผ่นใหญ่พอสมควรนะครับ จากนั้นก็ ตักไส้นะครับ วางตรงกลางได้เลยนะครับ ก็จะ ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ม้วนนะครับ ทำให้ตัว ไส้มันแน่นๆนิดนึงนะ แล้วก็ ปิดนะครับ แล้วก็ม้วนนะครับ ตอนม้วนเราก็พยายามแบบ กดมันนิดนึงนะครับ ให้มันแบบไส้มันแน่นนิดนึง แล้วก็พอ มันเหลือ ปลายแบบนี้นะครับ ให้ใช้ ไข่ไก่นะครับ ใช้ไข่ไก่แล้วก็มาทา ก็ห่อนะครับ ให้มัน ได้ทรงแบบนี้นะครับแล้วก็ พักไว้นะครับ หลังจากห่อเสร็จนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทอดนะครับ ก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นนะครับ แช่ช่องฟรีซเก็บไว้ได้นะครับ จากนั้นก็ตั้งน้ำมันนะครับ ใช้ไฟ ปานกลางนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปทอดได้เลยนะครับ อันนี้พอใส่ไปนะครับ ถ้าอุณหภูมิน้ำมันมันลดลงนะครับ ก็ให้เพิ่มไฟขึ้นมานะครับ นี่ให้เราทอดด้วยไฟกลางนะครับ ค่อนไปแรงได้เลย เพราะว่า เราต้องการให้แค่ตัวแป้งมันเหลืองกรอบนะครับ เพราะว่าตัวไส้ของเรามันสุกอยู่แล้วนะครับ ก็คอยทอดแล้วก็คอยพลิกกลับไปกลับมาเรื่อยๆนะครับ พอมันสีเหลืองสวยแบบนี้ก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ เอาขึ้นแล้วก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมเหลืองๆสวยๆน่ากิน แล้วก็ที่เหลือผมจะเอาไปใส่ฟรีซเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็อันนี้หลังจากทอดเสร็จนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ อันนี้ ไม่อมน้ำมันนะครับ แต่ว่า ร้อนเดี๋ยวเรามาลองหั่นดูนะครับ ก็ หั่นลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ นะ ดูข้างในนะครับ มีความแบบ น่ากิน ก็มาเรียง ใส่จานได้เลยนะครับ เวลาหั่นปอเปี๊ยะเราก็หั่นแบบ หั่นเร็วๆครับ ใช้มีดคมๆหั่นเร็วๆ มันก็จะแบบไม่ค่อยแตก แล้วก็ปอเปี๊ยะนะ ถ้าเกิดว่าเรา ห่อดีๆนะครับ ตัวน้ำมันมันจะไม่เข้าไปข้างในนะครับทำให้ไส้ของเราไม่แฉะแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับปอเปี๊ยะทอดนะครับไส้เยอะๆนะครับนี่น่ากินแบบนี้เลยนะต้องบอกว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากเลยนะครับ อันนี้เนี่ยทอดมาร้อนๆเลย เดี๋ยวผมจะชิมเปล่าๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะบอกรสชาติไส้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ กรอบมากแล้วก็ไส้เนี่ยมีความอร่อยกลมกล่อมนะครับมีรสออกเค็มหวานนะครับมีกลิ่นหอมของรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ ตัวหมูเนี่ยก็ค่อนข้างนุ่มแล้วก็ที่แป้งมันยังกรอบอยู่นะครับเพราะว่าตัวไส้ของเราเนี่ยผัดได้แห้งนะครับทำให้เวลาเราทอดออกมาเนี่ย ตัวน้ำมันไม่ออกมาโดนแป้งทำให้แป้งของเรากรอบนะครับ อันนี้ลองชิมกับ บ๊วยเจี่ยนะครับหรือว่าน้ำจิ้มบ๊วยหรือใครจะ จิ้มกับตัวน้ำจิ้มไก่ก็ได้ อร่อยมากแต่ต้องบอกว่า ตัวไส้เนี่ยอมความร้อนค่อนข้างนานนะครับเวลากินร้อนๆเนี่ยต้องระวังนะครับก็ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับสูตรนี้ก็สามารถทำกินได้ง่ายๆที่บ้านหรือว่าจะนำไปทำขายก็ได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ